อาจารย์ ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับอาจารย์มานานมากเลยแล้วดูอยู่ตลอด
อ่า
อาจารย์ถามก่อนที่มาที่ไปของอาจารย์ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าคนตื่นธรรมเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงครับ เชิญครับอาจารย์ครับ
ก็ที่มาของคนตื่นธรรมก็เริ่มจากที่อาจารย์ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนทั่วไปแต่วันหนึ่งมันเริ่มต้นจากการที่เราเรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความทุกข์ มันทุกข์แล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยมันหาทางออกไม่เจอมันหาทางแก้ไม่ได้แต่หลังมาก็เลยไปดูดวงดูดวงทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำทุกอย่างที่ทำได้อย่างเงี้ยจนวันนึงเรามาคิดว่าเอ้ยเราเริ่มต้นจากการที่เราไปเชื่อคนอื่นเรากลับมาเชื่อตัวเองดีกว่าแต่ในวันหนึ่งที่เราเชื่อตัวเองแต่เราก็ยังมีความเห็นผิดอยู่ก็เลยกระโดดเข้าไปวงการเป็นหมอดูซะเองเลยดีกว่ากระโดดเข้าวงการหมอดูเลย
ฮะ
เออ
จริงเหรอ
ใช่ก็เป็นหมอดูมาก่อน
อาจารย์เป็นหมอดูมาก่อน
เป็นหมอดูมาก่อน
ใช่หนูเคยเห็นอาจารย์บอกบอกในไลฟ์สดว่า
โอ้โห อาจารย์
เออ
เคยเป็นหมอดูมาก่อน
ใช่ใช่
อาจารย์เคยเป็นหมอดูมาก่อน โอ้นี่มัน มันมันเหมือนกับจุดใต้ตำตอนะอาจารย์นะมันมันนี่ผมไม่รู้นะเพิ่งจะรู้หลังจากนั้นยังไงฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่ใช่ อ๋ออ๋อ ก็